ลูดี้ ซี สาม skill ไม่ได้อัปเกรด มาต่อสู้ปราสาทผู้พิทักษ์ มาลองดูกัน สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Seven Knights Re:Birth สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับลูลี่ถือว่าเป็นตัวละครสำคัญในการตีปราสาทหลาย ๆ วันนะครับ อย่างปราสาทผู้พิทักษ์ที่เราจะเจอรูดี้ ปราสาทแห่งฟอร์ดิน่าที่เราจะเจอบอสไอริน ปราสาทแห่งความอมตะที่เราจะเจอลาเชล สามารถเอาไปเป็นตัวตีพวกนี้ได้เลย ส่วนทีมพื้นฐานก็จะมีบิสกิตนะครับที่แนะนำใส่เป็นเซตบล็อกหาอัตราโจมตีจุดอ่อนด้วย แล้วก็บิสกิตเราจะเอามาเป็นตัวเคลียร์โล่ขาว หรือเราหาตัวอื่นก็ได้ที่มีขจัด buff นะครับอย่างเช่นโจ๊กเกอร์แต่ต้องเป็นโจ๊กเกอร์หกดาว อย่างคลิปที่ทำไปก่อนหน้านี้ ด้วยความที่ว่ารูดี้เขามี stun เราก็จะเอาอีวานมาเป็นตัวกัน stun ถัดมาจะเป็นลีน่าเป็นตัวที่เอามายืนเพื่อเพิ่มความเสียหาย critical แต่ถ้า หก ดาวด้วยจะแจ่มมาก เราจะได้ลดเกราะป้องกันแบบหมู่นะครับ อีกตัวใช้เป็นยอนฮีได้ เพราะมี skill damage สามเป้าอยู่ อีกทั้งถ้าเราอัปเกรดเลเวลของ skill หนึ่งก็จะเป็น damage สองเป้า หรือเราจะไปใช้มีโฮคู่กับรูดี้ได้เหมือนกันนะครับมีโฮรูดี้อันนี้ก็เป็นทีม the best เลย แต่ในกรณีที่เราไม่มีรูดี้เอาง่ายหน่อย ผมเชียร์ให้ใช้เซรานะครับเซราเราสามารถทำ damage ได้เป็นล้านเลยนะถ้าอัพเลเวล skill เต็มทุก skill และอีกอย่างตัวละครของเขาทำ critical ได้ง่ายมาก อัพ skill ก็ง่าย เราสามารถทำได้ไปจนถึง ซี สิบสอง ได้เลยนะครับ คุ้มมากๆ แต่นี่ตีให้ดูด้วยรูดี้การ set skill ไม่มีอะไรมากเลยครับ เรารีบเคลียร์ wave หนึ่ง wave สอง แล้วไปเปิด buff ด้วย wave สาม ของบิสกิสแล้วค่อยเคลียร์โล่จากนั้นก็เปิด buff ของลีน่าเดี๋ยวมาดูการกด skill กันนะครับไปเคลียร์ wave หนึ่ง wave สองให้ไวที่สุด ปาดไปก่อนนะครับ แล้วก็รูรี่โจมตีนะครับ จึง จากนั้นเปิด buff จุดอ่อน แล้วก็ตั้งเซตเคลียร์โล่นะครับ ด้วย skill ของบิสกิส เพราะว่ารูดี้จะเปิดโล่ก่อนเลยมาถึง จากนั้นก็เปิด รถเกาะของรีน่านะครับ รถเกาะเสร็จเปิด skill ของรูดี้ ประมาณนี้ จริงจริงจริง ส่วนที่เหลือจะ heal จะ sup จะ buff ได้นะครับในช่อง skill นี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะ heal เสริมเพิ่มเติมเนาะ แรงอยู่นะห้าหมื่นนะครับต่อดอก แรงมากแรงมาก อ่ะ heal เสร็จเดี๋ยวผมจะไปใช้ skill นี้ด้วยนะครับ เรามี buff จุดอ่อน ของบิสกิต ตีบอลแรงขึ้น จึง แรงตอนนี้สี่แสนสองแล้วนะครับ แล้วก็นี่เลย
ความตายของเจ้า
ตอนนี้ห้าแสนสอง ดูว่าลูดี้เปิดโล่ไหม ถ้าเปิดโล่เราก็ใช้เคลียร์ buff ต่อ จากนั้นเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเปิด buff จุดอ่อนนะครับ ต้องดูว่าอันไหนจะเสร็จก่อน อ่ะ skill ก่อน ค่อยไปจุดอ่อนรอบหน้าแล้วกันนะครับ เปิด buff แล้วเดี๋ยวค่อย heal ที่หลัง จืบ ผมว่าดูแล้วน่าจะต้องยกโล่รอบหนึ่งนะครับ <laughs> ยกโล่สักรอบ แล้วก็ไปเปิด buff ลดเกราะ จากนั้นก็โจมตี แล้วก็เคลียร์โล่ได้อยู่ ลดเกราะไปก่อน อ่ะเราน่าจะได้ตีหนึ่งที จุง แล้วก็เคลียร์โล่ครับ เคลียร์โล่เสร็จเปิด skill ของลูรี่ เพราะลูรี่จะแรงกว่ายอนฮี แต่ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วย แล้วค่อยไปฮิว ถ้าตัวละครยืนได้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะล้านแล้ว ยอนฮียอนฮี ปิ้ว ล้านหนึ่ง ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวเติมเข้าไป
บทเพลงแห่งการรักษา
แล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะได้ skill อีกทีนะครับเป็น skill นี้ จึ๊บ ก็ การสร้างความเสียหายของเรานะครับลูดี้ไม่ได้อัปเกรด skill จะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งด้วยกันนะลองดูสถิติการต่อสู้ damage ของลูรี่จะอยู่ที่ แปดแสนสาม หมื่น ยอนฮี สามแสนเก้าหมื่น นะครับเกือบ สี่แสน เอาเรื่องเลยไหมของจริงนะครับถ้าเราเปิด buff ถูกจังหวะอีกหน่อยหนึ่งก็อาจจะดัน damage ได้มากขึ้นกว่านี้แต่นี้ก็ลองตีให้ดูขนาดไม่อัปเกรดเลเวลของ skill นะครับก็ยังแรงได้ขนาดนี้ส่วนที่เหลือก็จะขึ้นอยู่กับดาวของตัวละครและอุปกรณ์ว่าเรามีความแน่นขนาดไหนหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับทีมง่ายๆของดี